หมูสามชั้นทอดน้ำปลาที่ใส่น้ำปลาลงไปทอดเลยทำยังไงเรามาดูกันครับ เริ่มจากนะครับเรานำหมูสามชั้นนะครับมาแล่หนังออกนะครับ ผมจะเลือกส่วนหมูสามชั้นนะครับที่เนื้อและมันพอดีพอดีกันครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะนำมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทอดเสร็จแล้วนะครับเขาจะหดตัวลงเยอะครับ หลังจากนั้นนะครับผมได้หมูแล้ว วันนี้ผมมีผู้ช่วยสำคัญเลยครับกระทะเหล็กของตาตีมือ ร้อนเร็วร้อนแรงครับแล้วก็ที่สำคัญกระจายความร้อนได้ดีครับนำหมูสามชั้นใส่ในกระทะเลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชให้ท่วมกระทะตามด้วยน้ำปลาลงไปเลยครับระหว่างนี้เราเปิดไฟแรงแล้วก็คนอยู่ตลอดเวลาเลยครับเราจะผัดแบบนี้เห็นไหมเพื่อนๆน้ำมันเขาจะเริ่มใสขึ้นครับตัวหมูจะเริ่มสีเข้มขึ้นครับแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วแหละครับเห็นไว้ไม่ยากเลยกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลาไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ